นี่คือทุ่งนา จากบ้านหนองไปบ้านตาเนนครับ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันครับ ที่วัดเกาะของพันขันรัตนโสพลครับ มีบ้านขับรถเร็วมาก อากาศดีมากครับบ่าย 3แบบนี้ครับ ลม แต่ว่าแดดยังจัดอยู่ นี่คือ บ้านของชาวบ้านครับที่อยู่ตรงขอบของหมู่บ้าน ซึ่งถ้าเป็นสมัยโบราณก็คงเป็น อยู่ในกำแพงเมืองนะครับ เป็นคูเมืองสองชั้นนะเมืองโบราณจำปาขันครับนี่ เขาก็มีการสร้างบ้านเรือนเข้ามาเพิ่มเติมจนกระทั่ง บ้านนี้มันครอบอยู่ในคูเมืองโบราณแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย ไปทางตำบลเด่นราชอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นพื้นที่บ่อพันขัน ซึ่งเราจะไปงานบุญต่อครับ ถ้าสังเกตฮะด้านขวาเนี่ยจะเป็นพื้นที่สูงมากครับ ในเมืองโบราณจำปาขันพื้นที่จะสูงกว่าในทุ่งนาทั่วไปนะครับ ตรงนี้ถ้าฤดูน้ำหลากน้ำก็จะท่วมครับ โอ้เขาทำที่ใหม่หมดแล้วนี่สงสัยจะทำอาคารพาณิชย์ ถมที่กันหมดแล้วแถวนี้ นี่ก็มีคนมาอาศัยอยู่เยอะ ที่ เรากำลังเข้าสู่โนนต้อนนะครับ ตรงนี้ ข้างหน้าเนี่ยเรียกว่าโนนต้อนก็เหมือนสามเหลี่ยมทองคำครับเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอหนองฮีและอำเภอโพนทรายครับ นี่จะไปฝายน้ำล้นบ้านตาเนนนะครับ ด้านขวามือนี่คือพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของเทศบาลตำบลจำปาขันนะครับ แล้วก็ มีสวนสาธารณะ แล้วก็มีพระพุทธรูปครับ นี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรากำลัง ก้าวเข้าสู่เขตแดนของอำเภอสุวรรณภูมิกับอำเภอหนองฮีนะครับ นี่คือสะพานเด่นราชนะครับ แม่น้ำเสียว อันนี้คือโนนหินแห่นะครับ ด้านขวามือ ผู้ใหญ่บ้านขับรถซิ่งมากครับ เรากำลังเข้าสู่บ้านม่วงหวานแล้วครับ อีกสัก 30 วินาทีเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปบ่อพันขันนะครับ ไปที่วัดเกาะบ่อพันขันรัตนโสพลครับ เลี้ยวซ้ายแล้วครับ นี่ครับ บ่อพันขันดินแดนมหัศจรรย์
ไปล่องลอยอยู่โดนแล้วแหละ
ก็คืออบตเนินพระนะครับฝั่งด้านนู้นก็คือเป็นบ้านย่าหนองนะครับ ที่มีเรือนไทย นะครับมีเรือนแพมีศาลาทางกินข้าวครับเรากำลังก้าวเข้าสู่พื้นที่ของศาลเจ้าปู่ผานนะครับ
สาวนาง
โอ้มีสวนเด็กเล่นนะครับ วันนี้มีคนมาเที่ยวสักการะเจ้าปู่ผานเยอะมากครับ
จ้าได้เดี๋ยวจังว่ากับย่าก็ได้เดี๋ยวต่อให้ดอก จ้า วางเว้นครูเราก็มากินข้าวอยู่เรือนนั่นล่ะก็เลยว่ากันมาได้ก็ค่อยย่างมา ลางเที่ยข้อยก็ยากระวัง
ศาลเจ้าปู่ผานครับ
ไอ้ยาเราย่างมากินเองดอกเราบ่ยากดอก เออ
มีแม่ค้าเยอะมากเลยครับวันนี้
ได้
ใช่ครับ
พวงมาลัยไปเรียกของอะไร
วันนี้คนมาสักการะเจ้าปู่ผานเยอะมากครับ โอ้ปลาหมึก
ดอกไม้
คนมาทำบุญมาเที่ยวงานเยอะมากครับ สวัสดีครับ
จ้า
คนเยอะมากครับ นู่นคือบ้านฝั่งบ้านย่าหนองครับที่เรามาครับ จริงๆถ้าเราว่ายน้ำข้ามได้น่าจะดี <chuckles>
ไป
นี่ครับพญานาคองค์ใหม่ครับ
โอ้ของเราก็สวยเหมือนกันเนี่ย
ของเราเน้นธรรมชาติครับ
ไม่เสีย
ของเราร่มรื่น ของเราต้นไม้เยอะร่มรื่นนี่แหละ
กันเหรอวะ
นี่ทุ่งหญ้าคาของเราครับ หญ้าคากับต้นแกนา โอ้คนหลายครับ
โอ้ มาก่อนตอนนี้แหม มันเป็นมาไวเหรอ
โอ้คนเริ่มมาแล้วครับแม่ชีแม่ขาวเต็มเลยครับ
เอามาอยู่ค่ะแม่ จ้า จ้า
อืมคุณ ถึงแล้วครับ
โอ้ย ยังไงเนี่ยรถ
สุดยอด
จ้า
อ้าวมื้อเจ้านัดเวลามาอีเด่นเนาะ
ไม่ ไปลาบ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปลาบ
สวยสวยขึ้นนะคนนั้นนั่งอยู่นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องผู้เดียวมัน
หยอกผู้เดียวเลย
ขอบคุณครับผู้ใหญ่
ว่าคนสวยๆคือบ่ได้ไปนั่งอยู่หนา
เราเข้ามาถึงบริเวณวัดเกาะบ่อพันขันแล้วครับ นี่บริเวณงานวันนี้ครับก็คนเริ่มเยอะ นี่พวกเราลงจากรถเปียบแล้วครับ
ได้ละแม่ซี่ เอาไปหยังก็เหีย
เอา มาหอดวางเงินเหรอวะที่นี่
ทางที่ยังขาด